ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม มาพบกับผมนะช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ก็พามารับชม KOMATSU นะครับ PC 200รุ่น 10 M0 นะครับ แม่ไม่แกะกล่องเลยครับ รถใหม่แกะกล่องนะครับ ลงจากเทรลเลอร์แล้วนะครับ โอ้ ลงงานแรกเลยนะวันนี้210โอ้ ไม่แกะกล้องนะครับ น่าจะเป็นงานตอยดินนะครับ เอาแล้วครับ ลงงานเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ สัมผัสแล้วครับสัมผัสดินสัมผัส แล้วนะครับ โอ้ น่าจะเป็นงานตอยดินนะครับ เคลียริ่งแล้วก็ตอยดิน ปรับพื้นที่นะครับ รถไหมครับรถไหม มาถึงก็ไม่รอช้านะบรรเลงเลยนะ บรรเลงให้พี่น้องได้รับชมมาเลยนะครับรถใหม่เพิ่งลงสดๆร้อนๆนะครับเมื่อเช้านะครับ เรียบร้อย พอเป็นรถขุดขนาด21 ตันนะครับ ของค่าย KOMATSU PC 200รุ่น 10 M0 นะครับ ตะลมปลาแล้วครับ เป็นนานน่าจะเป็นนานตอยนะครับเป็นนานตอยกับ6 ล้อนะครับ เสียงเครื่องยนต์นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ตีป่าครับตีป่าก่อน มาถึงก็ไม่รอช้าเลยครับรถใหม่ โอ้ ใช้เครื่องยนต์ KOMATSU นะครับ6 สูบ เทอร์โบก็มันเร็วนะครับ165แรงม้า 1,750 รอบต่อนาทีนะครับรอบเครื่อง ปั๊มก็ KOMATSU นะครับ โอ้ แม่คนขับนี่สายอุดนะครับ ช่วงล่างก็โรลเลอร์7 ลูกนะครับแคเรีย2 ลูก ใบแตก80 เซน กุ้งกีของเขาในรุ่นนี้ให้มา1 คิวนะครับ มีกล้องหลังนะครับตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ เสียงเครื่องยนต์นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ตัวนี้นี่เป็นตัวเจาะแข็งนะของค่าย KOMATSU นะครับ ปัจจุบันก็มี2รุ่นในเรื่องนะครับรถขนาด20รถขุดขนาด20 ตันนะครับ ก็มี PC 200รุ่น10นะครับ M0 กับ PC 200 CE นะครับ ก็แล้วแต่เลือก ตามการใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้เป็นอันหนักนะครับ ตัว210ไว้สำหรับอันหนัก อันลุยนะครับอันดิน แม่ฝุ่นเยอะครับช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าแรงแล้วนะครับ ร้อยเหมือนกันครับกดKOMATSUนี่ถือว่าสุดยอด บุงขี่5,000นะครับ1 คิว ส่งเรียวยาวนะครับ น่าจะเป็นงานตอยดินนะครับ ตักดินใส่ดำ จัดจำหน่ายโดยบริษัท KOMATSU เซลนะครับ บางกอก KOMATSU เซลประเทศไทยนะครับ ก็สนใจก็ไปสอบตามรายละเอียดกันได้นะครับ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์6สูบนี่ของเขาเป็นเอกลักษณ์นะครับKOMATSU เคลียร์ริ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำการตักดินใส่ดำนะครับ น่าจะปลูกบ้านนะครับตรงนี้ ก็ตัวนี้มีปุ่ม เพิ่มกำลังด้วยนะครับ ปุ่ม power max นะครับ เดี๋ยวเรารีบกันครับ มีปุ่ม power max ด้วยนะครับเพิ่มกำลังในการขุดนะ ลูกไก่ ครับก็โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ